สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะซีจะมาเล่าเรื่องฝ้าจุดด่างดำให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะไอเรื่องฝ้าจุดด่างดำเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบกวนใจผู้หญิงอย่างเรามากๆเลยค่ะ มันทำให้เราเนี่ยหมดความมั่นใจแบบสุดๆไปเลย เวลาไปไหนมาไหนหน้าสดนะ เอาจริงๆอายคนนะ วิธีแก้ของซีค่ะก็คือการโบ๊ะคอนซีลเลอร์นะคะ ลงบนจุดที่มีรอยฝ้ารอยจุดด่างดำนะคะ โบ๊ะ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 แล้วก็เอาแป้งนะคะทาทับลงไปอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะซีมีคำถามค่ะ คุณแม่ๆมีฝ้ากันหรือยังคะ เดี๋ยวฟังอันนี้นะคะ แล้วรีบไปส่องกระจกดูกันนะคะ ลักษณะของฝ้านะคะก็จะเป็นปื้นสีน้ำตาลอ่อนหรือเข้มนะคะ จะขึ้นบริเวณโหนกแก้มมากกว่าที่อื่นบนใบหน้านะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะมีจุดเล็กๆ สีน้ำตาลน่ะขึ้นกระจายบริเวณบนใบหน้าร่วมกับฝ้า นั่นแหละค่ะ ฝ้าแน่นอน และแม่ๆรู้กันไหมคะว่าฝ้าที่ตัวเองเป็นเนี่ยคือฝ้าอะไร ฝ้ามีทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันค่ะ 1. ฝ้าตื้น ฝ้าชนิดนี้นะคะจะเกิดบริเวณชั้นหนังกำพร้า สีน้ำตาลเข้มหรือเข้มจนเกือบดำเลยค่ะ มองเห็นขอบอย่างชัดเจนเลย 2. ฝ้าลึก จะเกิดบริเวณชั้นหนังแท้ใต้ชั้นหนังกำพร้า มองเห็นสีน้ำตาลอ่อน สีเทา สีเทาอมฟ้า แล้วก็มีขอบเขตของฝ้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จะกลมกลืนไปกับผิวหน้าเป็นบริเวณกว้างค่ะ 3. ฝ้าผสม ฝ้าชนิดนี้นะคะจะผสมผสานระหว่างฝ้าลึก แล้วก็ฝ้าตื้นบนใบหน้า จะมองเห็นขอบเขตชัดเจนเลยค่ะ 4 นะคะ ฝ้าแดด ตรงตามชื่อเลยค่ะ ก็คือเกิดจากรังสี UVA และ UVB จากแสงแดด จากแสงสีฟ้าบนหน้าจอคอมหรือหน้าจอโทรศัพท์ต่างๆค่ะ 5 นะคะ ฝ้าเลือด ชื่อน่ากลัวมากเลยอ่ะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายค่ะ เช่นอายุที่เพิ่มขึ้น หรือแม่ตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งร่างกายมีการกระตุ้นให้ผลิตเม็ดสีผิวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สรุปสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้เกิดฝ้าก็จะมาจาก 1. แสงแดดค่ะ 2. ความร้อนจากหน้าเตาค่ะ 3. จากฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ 4 จากเครื่องสำอางที่ไม่ได้คุณภาพค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยซีจะบอกว่าเป็นอะไรที่แม่บ้านอย่างเราเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ยากมากเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่าฝ้ากระจุดด่างดำแบบไหน ถ้าเป็นได้ก็หายได้ค่ะ เฉลยเลยนะคะ หลังจากที่ซุ่มใช้มาเป็นเวลา 4 สัปดาห์ค่ะ ขวดนี้เลยค่ะ นี่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ขวดนี้เลยค่ะ จากเดิมนะคะที่ดีอยู่แล้วตอนนี้เขาปรับส่วนผสมให้เข้มข้นขึ้นอีกค่ะ ส่งมาให้ซีทดลองใช้นะคะ ซีก็ใช้แบบจริงจังเลยค่ะ หลังล้างหน้าทุกวันเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ซีจะทาตัวนี้ให้ทั่วบริเวณหน้าเลยค่ะ อันนี้คือภาพใบหน้าของซีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มใช้ Nivea Luminous 630 ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นจุดดำๆกระจายรวมทั้งกระด้วยนะคะ บนใบหน้าเยอะมาก จนแบบว่าดูแล้วมันแบบหน้าหมองคล้ำมากๆเลยที่สำคัญ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ฝ้าที่โหนกแก้มก็เริ่มก่อตัวกันแล้วด้วย ครั้งแรกที่ซีเริ่มสังเกตนะคะ ที่ตัวเองเป็นเนี่ยตอนนั้นน่ะตอนอายุเข้าเลข3ค่ะ ดูเผินๆนะคะ ถ้าไม่ได้ทารองพื้นหรือว่าแต่งหน้านะ ก็จะเห็นเป็นปื้นด่างดำน่าเกลียดมากๆ ก็คือต้องคอยโบะคอนซีลเลอร์อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าจริงของซีหน้าสดด้วยนะคะ หลังจากใช้ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ครบ 4 สัปดาห์แล้วค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าหน้าซีตอนนี้นะ หายจริงไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ทุกคนดูเลยว่าตรงนี้นะคะที่เคยเป็นปื้นนะ มันนวลมันดีขึ้นมากและที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ที่อยากจะขยี้ให้ทุกคนได้เห็นเลยก็คือพวกจุดด่างดำที่ตอนแรกในรูปนะดำมากแล้วก็แดงมากตอนนี้หายจางลงแล้วก็หน้าเคลียร์ใสชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ความลับของขวดนี้นะคะก็คือสาร Luminous 630 เลยค่ะ ตัวนี้เลยเขามีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ ว่าสามารถเข้าทำงานลึกถึงใจกลางผิว เพื่อยับยั้งการผลิตเม็ดสีต้นตอของฝ้าและก็จุดด่างดำซึ่งต่างจากสาร whitening อื่นๆ ที่เน้นเร่งแต่การผลัดผิวนะคะ เลยทำให้รอยเนี่ยดูจางลงแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นฝ้าจุดดำใหม่อยู่ดีค่ะ ตัวนี้ซีว่าคือดีมากแล้วนะ แต่ถ้าใครชอบแบบจัดเต็มแบบซีนะคะ แบบตื่นเช้ามาหน้าฉ่ำน้ำฉ่ำมงกระจ่างใส ซีแนะนำตัวนี้เลยค่ะ อยากให้ทาตัวนี้ค่ะคู่กันตอนกลางคืนด้วยเลย Nivea Luminous 630 Night Complexion Repair นวดๆเน้นๆเลยนะคะ ทาหลังจากตัวเซรั่มเลยนะ Night Cream ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องฝ้าจุดด่างดำบำรุงลึกถึงระดับเซลล์ตอนเรานอนหลับเลย พอตื่นมานะหน้าก็จะสดใสเปล่งปลั่งไปเลยค่ะ พอฝ้าจุดด่างดำหายไปนะคะ ความมั่นใจก็กลับมาทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องคอยโบ๊ะรองพื้นแล้ว รู้สึกว่าหน้าเด็กลงสวยขึ้น แล้วก็โหงวเฮ้งดีขึ้นด้วยค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกวันอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ เพื่อช่วยป้องกันแสงแดดต้นตอของฝ้าแล้วก็จุดด่างดำด้วยนะคะ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ตัวนี้นะแม่ อยากจะบอกว่าเอาอยู่จริงๆค่ะ ทั้งฝ้าจุดด่างดำฟาดได้ฟาดได้เลยนะทุกคน ทุกคนท้ายคลิปนี้นะคะซีมีแจกด้วยค่ะ แจก Nivea Luminous 630 Treatment Serum นะคะ กติกาง่ายๆเลยค่ะ แค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์รูปปัญหาผิวหน้าของตัวเองมา พร้อมทั้งบอกว่าถ้าฝ้าจุดด่างดำหายแล้วเนี่ย สาวๆ จะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะซีมีแจกทั้งหมด 10 รางวัลนะคะ รีบๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ